สวัสดีครับ ได้เวลาของ i Watch iT กับต๊อบ wootthinan นาฮิมครับ ผ่านมาแล้วครับสำหรับการออกอากาศทีวีดิจิตอลหนึ่งปีครับ วันนี้เราวกกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีเด็กกลุ่มหนึ่งให้ความสนใจในแวดวงอุตสาหกรรมทีวีดิจิตอลและไม่ได้ให้ความสนใจแบบฉาบฉวยเท่านั้นครับ เพราะพวกเขาเข้าไปถึงเรื่องของเบื้องหลังจนถึงเบื้องหน้า รูปแบบวงการโทรทัศน์ประเทศไทยอนาคตเหมือนกับเป็นคนมอนิเตอร์ เป็นภาคประชาสังคมคอยตรวจสอบดูแลครับ แต่พวกเขาเคลื่อนไหวอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียและสื่อออนไลน์ที่เราได้คุ้นหน้าคุ้นตาอย่างเว็บไซต์พันทิป เว็บไซต์ Twitter หรือเว็บไซต์ Facebook นั่นเองครับ จุดเริ่มต้นของคนเหล่านี้แน่นอนว่าที่ผมบอกว่าเด็กเนี่ยเป็นอายุระดับเยาวชนด้วย พวกเขามีมุมมองอย่างไร วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบภาษาบ้านๆและเข้าใจง่ายมากขึ้นครับ ผมนัดผ่านทางโซเชียลไว้กับพวกเขาแล้วให้มาร่วมรายการในวันนี้ ซึ่งเป็นตัวแทนของคนที่มีแฮชแท็กว่าทีวีดิจิตอลครับ น่าจะเป็นสองคนนี้แหละนะน้อยคนนักนะครับที่สนใจปัญหาแวดวงทีวีดิจิตอลโดยเฉพาะเบื้องหลังกว่าจะรับชมได้เลยนะครับ และตอนนี้ตอนกำลังนั่งพูดคุยกับเด็กรุ่นใหม่หัวใจทีวีดิจิตอลที่จะมาให้มุมมองว่าทีวีดิจิตอลนั้นมันง่ายหรือว่ายากกันแน่ครับ อยู่กับท่านแรกครับนี่มาไกลครับจากภูเก็ตเลย น้องอภินันท์เจริญรักวิทยาหรือว่าน้องเบนซ์ส่วนคนที่สองครับนี่หัวใจทีวีดิจิตอลเหมือนกันนั่นคือน้องธีรวัฒน์เจริญยศหรือน้องจอนนั่นเองแนะนำตัวเลยสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอภินันท์เจริญวิทยาเจ้าของนามปากกานายเบนซ์อภินันท์ครับ
นามเบนซ์อภินันท์มีอะไรอีกครับ
ศึก ครับศึกษาอยู่ปีหนึ่งครับ สาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเลวิทยาลัยการท่องเที่ยวนานาชาติมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับทีวีดิจิตอลเลยสักนิดเดียว
ครับผม
โอ้โหสนใจมากี่ปีแล้วครับ
สนใจมา เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีแล้ว แล้วเอาข้อมูลจากไหนเนี่ย
ถ้าไม่สอยจากเว็บไซต์ก็จะคุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่กับเครื่องส่งครับ
โอ้โห นี่แค่เกริ่นนะครับ โอ้โห พาไปลึกขนาดนั้นเลยทีเดียวครับ ส่วนคนนี้ครับ น้องจอนครับ น้องจอนนี่มีข้อมูลแน่นมากครับ เพราะว่าเป็นภาคประชาสังคมในอนาคตของคนไทยได้เลยทีเดียวนะครับ อ่าแนะนำตัวครับน้องจอน
ครับ ตอนนี้ผมก็เรียนอยู่ชั้นปีสี่ คณะวิทยาการจัดการสาขานิเทศศาสตร์เอกวิทยุโทรทัศน์
เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้วงข้อมูลกันว่า คนที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่เขามีหัวใจทีวีดิจิตอลเนี่ยเขาจะเผยแพร่ข้อมูลให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเข้าใจได้มากน้อยขนาดไหน หาจุดเริ่มต้นของน้องเบนซ์ก่อนละกันครับ ดูเหมือนว่าน้องเบนซ์เนี่ยสนใจมาปีกว่าๆเองนะ แต่ทำไมเท่าที่ที่ไปดูข้อมูลจากในพันทิปในกระทู้บางขุนพรหมมันมีแฮชแท็กที่น่าสนใจคือแฮชแท็กที่ตั้งกันมาว่าทีวีดิจิตอล
จุดสนใจจุดแรกก็คือว่าผมก็ได้ดูทีวีใช่ไหมครับ ทีวีดิจิตอลทำไมมันมีช่องมากกว่าเดิม มีช่อง เอช ดี ดูฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ผมก็เลยมาสนใจว่าทีวีดิจิตอลนั้นสามารถดูได้ทางไหนอะไรยังไงบ้าง
โอ้
ผมก็เลยเริ่มศึกษามาตั้งมาตั้งแต่จุดนั้นนะครับ มาศึกษาไปไปศึกษามาก็มาเข้าใจกันถึงจุดนี้นะครับผม
โอ้แล้วเราก็เอาข้อมูลที่เราไปสอยมาจากในอินเทอร์เน็ตบ้างจากนักข่าวบ้างจากกสทช.บ้างใช่ไหมจากภาคประชาสังคมบ้างแล้วก็มารวบรวมข้อมูลย่อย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 เอามาเปรียบเทียบกันใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
และเห็นว่ามีทำกราฟงกราฟิกขึ้นจอกันโอ้โหถือเป็นกระทู้ที่ค่อนข้างอยู่ในอันดับต้นๆเลยทีเดียว
จะเป็นทีวีดิจิตอลฉบับภาคประชาชนนะครับ ฉบับชาวบ้านก็คือว่าทีวีดิจิตอลมีกี่ช่องบ้าง สามารถดูได้ผ่านช่องทางใดบ้าง และก็ติดตั้งทีวีดิจิตอลอย่างไร ถ้ามีปัญหาการรับชมทีวีจะสามารถแก้ปัญหาจุดนี้ได้อย่างไรครับ
อืมเป็นตัวอย่างเลยนะที่คนแรกนะภูเก็ตใช่ไหมแล้วที่ดูสนใจถึงขนาดนี้อ้าวน้องจอนครับ
ครับ
น้องจอนเนี่ยพี่จำได้ว่าตอนพี่เป็นนักข่าวนะพี่ก็ได้ข้อมูลมาจากน้องจอนคนนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ ใช่แล้ว
นักข่าวหลายคนที่รายงานเรื่องทีวีดิจิตอลเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของคูปองทีวีดิจิตอลการออกอากาศการประมูลทีวีจนถึงตอนนี้มันผ่านมาแล้วครับหนึ่งปีกว่าๆใช่ไหมครับสำหรับการออกอากาศทีวีดิจิตอลน้องจอนไปหาข้อมูลยังไงและทำไมถึงมีความชอบในเรื่องของเบื้องหลังวงการทีวีครับ
อ่าใช่ครับ ตอนที่ททบห้าเนี่ยเริ่มทดลองออกอากาศ ผมนี่ แบบว่า สั่งกล่องจากประเทศจีนผ่าน eBay ตอนนั้นช่อง ห้า ก็ทดลองก็คือฟรีทีวี หก ช่องกับช่องเอช
ครับ
ดี สอง ช่องโหบอกได้เลยฟินครับ
คือน่าจะเป็นคนไทยกลุ่มแรกๆที่มีโอกาสได้ทดลองการใช้งานทีวีดิจิตอลในประเทศไทยและน้องเบนซ์ล่ะเราได้เคยมีกิจกรรมทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่
กิจกรรมทำอะไรแบบนี้ครับ ผมก็เริ่มมาสนใจตั้งแต่ช่วงมิถุนายนกรกฎาคมช่วงซึ่งในช่วงนั้นในภูเก็ตยังไม่ได้ติดตั้งโครงข่ายครับ ก็เมื่อก่อนผมก็จะขึ้น ซึ่งในสถานีจังหวัดภูเก็ตนั้นก็จะตั้งเสาอยู่ที่เขาโตแซะ ผมก็จะขึ้นไปครับบ่อยๆ
อ๋อ นี่ปีนขึ้นไปดูเสาเลยเหรอครับ สนใจขนาดนั้นเลยทีเดียว
ครับผม
โอ้โห ทั้งทั้งที่ถ้าเป็นคนดูทั่วไปใช่ไหมคุณผู้ชมครับก็อาจจะมองว่าเมื่อไหร่บ้านฉันจะดูทีวีช่องนั้นช่องนี้ได้ แล้วมันจะต่างยังไงกับไอ้หกช่องที่เคยมีอยู่ที่เป็นระบบอนาล็อกใช่ไหมครับ แต่ตั้งแต่วันเริ่มประมูลทีวีดิจิตอลมันก็เริ่มดุเดือดกันมากขึ้นใช่ไหม
อ่า
อ่าครับผม
จนที่เราได้เห็นช่องที่ออกอากาศกันอยู่ทุกวันนี้ยังไม่ครบสามสิบอ่ายังไม่ครบ สี่สิบแปด ช่องนั่นแหละครับ แต่ทีนี้น้องเบนซ์ไปเอาข้อมูลมาจากไหนอะ
ก็ต้องแยกเป็นส่วนๆก่อนนะครับ ถ้าเป็นส่วนของทีวีอะไรแบบนี้ก็จะสอยตามข่าวของทีวีมา แต่ถ้าว่าเป็นเรื่องของโครงข่ายว่าพื้นที่นี้ออกอากาศตรงไหนตรงไหน
อืม
ผมก็จะสอยจากเว็บไซต์ส่วนหนึ่ง สอยจาก Twitter ส่วนหนึ่งแล้วก็อาจจะสอยมาจากเจ้าหน้าที่ตามเครื่องส่งต่างๆอะครับ
อืม อ๋อเหมือนกับไปสัมภาษณ์พิเศษแบบ Exclusive เลยว่าง่ายๆไปถามเขาไปใช้การพิมพ์ใช่ไหมใช้โซเชียลใช่ไหมส่วนใหญ่ใช้อะไรในการพิมพ์หมายถึงว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กชนิดไหนเวลาคุยกับเขาอะครับ
ครับ เวลาคุยกับเขาส่วนมากผมจะอยู่ในพันทิปครับ
อ๋อคือตั้งกระทู้ไว้ง่ายๆเหอะเปิดเลยว่าไอ้ช่องนี้ยังไงอะไรยังไงอย่างนี้ป่ะ
ครับ แล้วก็แต่ว่าบางทีก็อาจจะออกใน Facebook บ้างหรือ Twitter บ้างครับผม
แสดงความเห็นกันเยอะขนาดนี้ผมถามจริงอะอย่างกสทชเองหรือว่าคนอื่นเองที่เขามาหาข้อมูลใน Google แล้วมา search เจอกระทู้เราเนี่ยได้เคยติดต่อกันไหมครับ
ก็มีบางคนครับ คือบางคนเนี่ยอย่างเช่นว่ามาถามเลยว่า เฮ้ย ฉันยังดูทีวีดิจิตอลไม่ได้ ทำไงคือในพันทิปเนี่ยมันจะมีหลังไมค์
อืม อ่า
เพราะฉะนั้น ไอสมาชิกคนต่างๆก็หลังไมค์มาหาผมเลย
น้องเบนซ์ใช้สื่อโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการสื่อสารโดยการย่อยข้อมูลของทีวีดิจิตอลมายังไงทำไมถึงได้เข้าใจง่ายง่ายมากง่ายกว่ากสทชซะอีก
เวลารวบรวมข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลอย่างเดียวครับ อาจจะเป็นว่าเว็บไซต์โซเชียลสื่อมีเดียต่างๆ ถ้าเป็นโครงข่ายก็ตามอย่างที่พี่จอนได้กล่าวไว้ครับ หรือว่าอาจจะเป็นว่าผมอาจจะต้องใช้ประสบการณ์จากตัวเองที่เคยมีอยู่ครับ มาดูว่ารับชมยังไงอะไรยังไง แล้วก็เอามาสรุปข้อมูลให้ง่ายขึ้นนะครับ
ถ้าแปลง่ายๆเนี่ยถ้าว่าคุณผู้ชมครับถ้าหากไปติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กของกลุ่มนี้คนที่เขาใช้แฮชแท็กสี่เหลี่ยมนะว่าทีวีดิจิตอลเนี่ยคุณจะได้ข้อมูลอีกแนวหนึ่งที่อาจจะแบบรู้สึกตรงใจฉันมากขึ้นเช่นฉันจะไปซื้อกล่อง set top box ฉันจะไปซื้อเสาอากาศมาติดที่บ้านเนี่ยคุณจะเลือกแบบไหนไปถามกับคนขายก็ได้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งถามกสทชก็ได้อีกอย่างหนึ่งแต่พอมาถามพวกเขาเหล่านี้โอ้โหได้คำตอบที่น่าจะตรงใจมากที่สุดนะครับทีนี้ปัญหาของการออกอากาศทีวีตอนหนึ่งปีดูเหมือนว่าแหมมันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะห่วงอะไรมากที่สุดที่เราตอนนี้เสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นหน่อย
ตอนนี้ที่ผมห่วงก็มีอยู่ สองสาม อย่างครับ
ครับ
อย่างที่หนึ่งคือโครงข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ครับ
เป็นไงครับ
ตอนนี้สถานีส่งยังไม่มีสถานีจริงแม้แต่สถานีเดียวครับ
อ๋อ
ซึ่งเสาของกรมประชาสัมพันธ์นั้นก็ไม่ได้ตั้งอยู่ที่บนตึกใบหยกสองอย่างที่กสทช.เขาประกาศแต่ไปตั้งบนเสาสัญญาณของช่องสิบเอ็ดเองที่อยู่ที่ถนนเพชรบุรีครับ
ครับ คือใช่ไหมก็สามารถที่จะรู้ทันตามข่าวจริงๆด้วยแม้แต่มัดหรือว่าโครงข่ายของกรมประชาสัมพันธ์ที่ตัวย่อว่า พี อาร์ ดี นั่นเองใช่ไหมอ่ะอันนี้อีกสามโครงข่ายที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ถ้าเป็นไทย พี บี เอส ก็หรือว่าททบห้าโอเคแล้วครับไม่มีปัญหาส่วนของอสมทก็เพิ่งจะ Happy Ending
อ่านี่ในส่วนของโครงข่ายอ่ะคราวนี้มาถามน้องจอนเรื่องของคูปอง
ครับ
ทีวีดิจิตอลครับที่ผ่านมาหนึ่งปี
ใช่ครับ
ผลสำรวจของกสทชเองก็ออกมาเขาตัวเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยโดยเฉพาะการเอาคูปองไปแลกของประชาชนนี่แหละครับ
ครับ
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่กสทชแจกไปมันเกิดอะไรขึ้นเราคิดว่าปัญหาคนดูยังติดที่อะไรครับ
ที่จริงถ้าเกิดพูดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเรื่องคูปองวันที่กสทชเนี่ยทำประชาพิจารณ์
อืม
วันนั้นผมก็ไปฟังด้วย
เหรอเป็นไงบ้าง
คือวันนั้นไฟท์กันมันมาก ที่มีข่าวว่าจะหกร้อยเก้าสิบไหม หรือว่าจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย เพื่อให้ประชาชนไม่ต้อง มีภาระ
ครับ
แต่ปรากฏว่าสตง.มีหนังสือส่งมา
โอ้
ก็เลยได้เป็น หกร้อยเก้าสิบ แต่ว่า แลกเฉพาะกล่องภาคพื้นดินกับทีวีที่รับภาคพื้นดินได้ มันมีปัญหาในเรื่องของ กล่องดาวเทียม
อ่า
อันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญเลยที่ว่า ที่จริงกล่องดาวเทียมเนี่ยจะดู must carry ทีวีดิจิตอลได้ สามสิบหก ช่องแต่ตาม
ครับ
roadmap เนี่ยต้องดูได้ สี่สิบแปด ช่อง นั่นคือต้องมี สิบสอง ช่องของทีวีชุมชนด้วย เพราะฉะนั้นการแลกกล่องเนี่ย จุดประสงค์หลักคือต้องดูได้ สี่สิบแปด ช่อง นี่คือการต่อสู้กันไปกันมาจนกระทั่งได้บทสรุป
อืม
หกร้อยเก้าสิบ แล้วพอคูปองคลอดออกมาเมื่อเดือนตุลา ปรากฏว่าราคากล่อง อ่าโอเคมี หกร้อยเก้าสิบ แต่ว่าก็มีบางรุ่นที่อาจจะแพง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 
ครับ
แพงไป พันสอง พันห้าร้อย อย่างนี้ ที่จริงอ่ะมันก็เป็นทางเลือกของประชาชนว่า เฮ้ย ฉันจะเลือกใช้คูปอง หกร้อยเก้าสิบ ก็แลกไปเลย หกร้อยเก้าสิบ หรือว่า จะแลก พันสอง พันห้าร้อย ก็คือมันแล้วแต่ใจเรา
อืม
แล้วก็มันก็จะมีปัญหาที่ว่า คูปองมันไม่สามารถแลกเสาได้ เพราะฉะนั้นประชาชน้ก็ต้อง
โอ
ตรวจสอบว่าเสาที่บ้านยังใช้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดใช้ไม่ได้ อ้าว ก็ต้องซื้อใหม่
อยากให้อัปเดตหน่อยซิว่าตอนนี้คูปองทีวีดิจิตอลพี่ได้ข่าวว่ากสทชเขาให้ข่าวดีมาไว้ไม่ใช่เหรอว่าคูปองทุกล็อตเนี่ยเขาจะขยายเวลาเป็นยังไงบ้างแล้วเอาเป็นแลกกับอะไรได้บ้าง
ครับ จากเดิมนะครับคูปองก็จะมีอายุ หก เดือนก็จะขยายอีก สอง เดือนครับผม
อ๋อ
ครับส่วนอุปกรณ์นั้นเดิมทีก็แลกได้แค่กล่องทีวีดิจิตอลหรือเครื่องรับทีวีที่มีทีวีดิจิตอลใน ตัว แต่ว่าตอนนี้เขาจะขยายให้เป็นว่าให้มีกล่องไฮบริดด้วยครับ
นี่คือแค่น้ำจิ้มแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่น่าห่วงสำหรับ หนึ่ง ปีทีวีดิจิตอลแต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังไม่รวมกรณีพิพาทกันระหว่างช่องนั้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นโอ้เต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าจะให้สนุกกว่านี้ครับเดี๋ยวพักกันก่อนแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวหลังโฆษณาเรามาฟังมุมมองของเด็กรุ่นใหม่หัวใจทีวีดิจิตอลซึ่งไม่ได้มีแค่สองคนนี้แต่จะมีใครออกมาเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ คุณผู้ชมคงอยากจะเข้าใจเนื้อหาของทีวีดิจิตอลแบบฉบับง่ายๆใช่ไหมครับสไตล์ของเด็กรุ่นใหม่ที่เขาจะมาขยายความว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับวงการทีวีดิจิตอลโดยเฉพาะการพิพาทกันการขัดแย้งกันระหว่างกสทคณะกรรมการชุดเล็กของกสทชนั่นแหละครับอีกฝากฝั่งหนึ่งคือ เอ็น เอ็ม จี หรือว่า Nation กับ เอส แอล ซี และกับช่อง สาม และกับอีกหลายๆช่องในหมวดหมู่ทีวีดิจิตอลวันนี้จะมาฟังพวกเขาขยายความพร้อมๆกันครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเลยดีกว่า ไล่เป็นไทม์ไลน์ไป
อ่า
เรื่องช่องสามก่อน
ครับ
ที่จริงเรื่องช่องสามเนี่ย มันอาจจะไม่ยุ่งขนาดนั้นถ้าช่องสามเอาบริษัทของตัวเองประมูลก็คือบริษัทแม่
อืม
เอ่อชื่อว่าบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์ใช่
Entertainment ครับ
ถ้าเกิดเขาเอาบริษัทเนี้ยลงประมูลไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเอา
อืม
บี อี ซี Multimedia ซึ่งเป็นบริษัทลูก
อ่า
ไปประมูล คราวนี้ก็เกิดการตีความว่า อ้าว ถ้าเกิดจะเอาช่องสามอนาล็อก ซึ่งบางกอกเอ็นเนี่ยดูแลอยู่ แล้วไปให้กับ เอ่อ บี อี ซี Multimedia เนี่ยไปออกอากาศเนี่ยจะผิดกฎหมายไหม
อืมอืม อ่า
สรุปว่าโลกสังคมออนไลน์เนี่ย โอ้โห วิพากษ์วิจารณ์ในกระทู้พันทิปเนี่ยแทบว่าว่าวันหนึ่งเนี่ยมีเกือบร้อยกระทู้
โอ
คือเยอะมาก
้
ทุกคนมีทั้งฝ่ายเชียร์ช่องสาม
ครับ
ฝ่ายเชียร์กสทช เสียงข้างมาก
อืม
เสียงข้างน้อย
อืม
มีอีก คือมีทั้งสองฝ่ายก็คืออย่างที่รู้กันว่าจะมีกรรมการสองคนที่เป็นเสียงข้างน้อย กลายเป็นว่าศึกครั้งนี้กลายเป็นเสียงข้างมาก เพราะว่ามีกรรมการอีกคนนึง
โอ้โอ้โหนี่มันเป็นเรื่องลึกแล้วเป็นเรื่องถึงขั้นแบบราชการราชการทำไมเราถึงสนใจแล้วมันเป็นละเอียดขนาดนั้นน่ะ
ใช่ ที่จริงอ่ะ คนที่อยากดูทีวีดิจิตอลเขาก็ต้องอยากดูฟรีทีวีเดิมทั้งหกช่อง
อ่ะนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่น้องจอนได้เอามาย่อยแบบง่ายๆ แต่ขอบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นเพียงมุมมองซึ่งเป็นมุมมองที่ตอนนี้มันผ่านจุดนั้นมาแล้ว แต่ว่าเนี่ยเขารื้อ อะไรที่มันยั่วแยะยั่วแยะอยู่บางคนเอามาย่อยให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆกับมติที่มีล่าสุดจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับอ่ะถามไปถึงน้องเบนซ์บ้างครับ น้องเบนซ์ครับ ห่วงอนาคตของทีวีดิจิตอลยังไงบ้างที่ผ่านมา
ต่อไปที่จะห่วงก็คือว่าห่วงคอนเทนต์นะครับ มันจะไม่หลากหลาย
อืม ครับ
เพราะว่า หลายๆช่องที่ผมเห็นนะครับคอนเทนต์คอนเทนต์ที่เห็น ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยแตกต่างกันแล้ว เมื่อก่อนที่ผมคิดว่าคอนเทนต์แตกต่างก็คือว่าคอนเทนต์จะแตกต่างขึ้นจะให้คนเฉพาะกลุ่มได้ดูบ้าง
อืม
แต่ต่อมาที่แต่ต่อมากลายเป็นว่าเอาคอนเทนต์แบบ mass มาครับ ซึ่งอาจจะเป็นผลดีว่าอาจจะทำให้เรตติ้งอะไรดีขึ้น
ครับ
ครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันจะทำให้วงการทีวีไปไม่ถึงไหนครับ อย่างละครตบตีกันอย่างไร มันก็ตบตีกันอยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับ
อืม อืม ครับ ในฐานะที่ผมเองก็เป็นคนที่ทำ production ทำรายการอยู่ในช่องข่าวแล้วกันในฐานะที่ทั้งสองคนนี้ก็เป็นคนเฝ้าสังเกตการมาอยู่ดูข่าวกันบ่อยไหมสองคนนี้
โอ้ผมดูผมดูตลอดนะครับ
ดูตลอดเลยถึงว่าแล้วข้อมูลถึงเป๊ะขนาดนี้อ่ะแล้วน้องเบนซ์ล่ะ
ใช่
ผมก็ดูครับ แต่ว่าอาจจะดูแบบว่าเป็นข่าวทั่วๆไปอะครับ แต่ว่าก็ดูทุกอย่างอะครับ อาจจะไม่ได้หนักไปในทางกีฬาก็อาจจะไม่ได้ดูมาก เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดูมาก อาจจะเน้นแบบพวกข่าวทั่วๆไปอาชญากรรมไอทีอะไรมากกว่านี้
อืมอ่ะมองอนาคตของวงการทีวีดิจิตอลถ้าหากทีวีชุมชนเกิดขึ้นอีกหน่อยคิดว่าจะเป็นยังไงครับ
นะครับ
สี่สิบแปด ช่อง
ถ้าทีวีชุมชนเกิดขึ้นถามว่าคนจะดูไหม ก็ดูครับ เขาอาจจะดูว่าทีวีชุมชนมีคอนเทนต์น่าสนใจเหมือนกับทีวีทั่วๆไประดับชาติหรือไม่ครับ
โอ้
ถ้าทีวีชุมชน มีคอนเทนต์ที่ดีโอเคไม่มีปัญหาก็เขาก็จะดูทีวีชุมชนในตาม รายการนั้นๆนะครับ แต่ถ้าว่าไม่โอเคเขาก็จะกลับไปดู สามสิบหก ช่องอย่างเดิมครับ
อืมเอาละครับสุดท้ายครับน้องจอนครับ
ก็ที่จริง การเกิดของทีวีดิจิตอลเนี่ย จะเล่นเป็นคอนเทนต์ mass ก็คงยาก
อ๋อ
มันมีบางช่องเนี่ยเจาะไปเลยหนังซีรีส์จัดเต็ม เขาเลยได้เรตติ้งดีมาก
อ๋อแต่คือ
บางช่องเน้นกีฬา ผลเลยถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลมวยจัดเต็มคนก็แห่กันไปดู
อืม
หรือว่าจะเป็นด้านข่าวก็ข่าวจัดเต็มเนื้อหามีสาระบางช่องเอาซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่นเอาคอนเสิร์ตมาเปิดดูคือตอนเนี้ย จะเล่นแบบว่าเป็นช่อง mass ก็คงจะยากแล้ว
ครับ
ก็คงจะต้องเป็นเจาะกลุ่มแต่ละ
ก็เฉพาะกลุ่มเฉพาะทางมากกว่ากันนะครับอ่ะนี่ครับเป็นมุมมองที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับที่เด็กไทยหัวใจรุ่นใหม่และหัวใจที่มีทีวีดิจิตอลอยู่ในตัวตลอดเวลาครับยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับผู้ชมครับไม่ได้มีเพียงเท่านี้ที่พูดถึงวงการทีวีดิจิตอลยังมีอีกคนหนึ่งซึ่งน้องคนนี้ให้ความสำคัญกับวงการทีวีดิจิตอลตั้งแต่เบื้องหลังจนมาถึงเบื้องหน้าด้วยเขาจะเป็นใครนั่นคือน้องทัตเทพ
ใช่
ดีสุคนนั่นเองวันนี้เขาไม่มีโอกาสมากับเราครับแต่ว่าเขาส่งคลิปมาฝากกันไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐเทพ ปิศคนจากคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่สอง ความสนใจในด้านโทรทัศน์ของผมนั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ในสมัยวัยเด็กแล้วครับ โดยสมัยวัยเด็กคนอื่นๆอาจจะไปเล่นเกมอาจจะไปวาดรูปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมนั้นนั่งเกาะติดจอทีวีเกือบตลอดเวลาเลยครับ เพื่อเกาะติดเกือบทุกช่องเกือบทุกรายการเลยทีเดียว จนแทบจะจำชื่อผู้ประกาศข่าวได้เกือบทุกคนเลยครับในวัยเด็ก จนเมื่อโตมาความสนใจเหล่านี้ของผมก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ก็ยังติดตามโทรทัศน์อยู่เสมอมา และเป็นแรงผลักดันหนึ่งให้ผมเข้ามาในคณะนี้และเลือกเรียนในสาขาวิชาวารสารสนเทศ ซึ่งเกี่ยวกับทางด้านงานข่าวโดยเฉพาะ เพื่อวาดฝันไว้ว่าในอนาคตนั้นจะได้เข้าไปสร้างสรรค์งานข่าวในวงการโทรทัศน์นั่นเองครับ จนเมื่อวงการโทรทัศน์ไทยได้ก้าวสู่ยุคดิจิทัลอย่างเป็นทางการเมื่อปลายปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ วงการนี้ก็ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นครับ เพราะว่าจาก หก ช่องฟรีทีวีเดิมจะกลายเป็น สี่สิบแปด ช่องในอนาคต และมีเนื้อหาที่หลากหลายมากขึ้น และอีกทั้งตลาดงานด้านนิเทศศาสตร์ในวงการโทรทัศน์นั้นก็เปิดออก และต้องการบุคลากรเป็นจำนวนมากถูกไหมครับ ฉะนั้นวงการนี้จึงน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ผมจึงยิ่งเกาะติดและติดตามวงการนี้เป็นอย่างยิ่งเลยครับ ส่วนในอนาคตผมคิดว่าทีวีดิจิตอลแต่ละช่องนั้นก็จะหาจุดยืนของตัวเองได้ แล้วก็เสนอเนื้อหาที่ตรงใจกับผู้ชมมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงใหม่นะครับ และก็กำลังปรับตัวให้เข้าร่องเข้ารอยอยู่ ก็อาจจะมีความผิดพลาดไปบ้าง แต่ในอนาคตผมเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน และทุกช่องจะมีเนื้อหาที่หลากหลายและสร้างสรรค์มากขึ้น จะแข่งกันที่เนื้อหามากขึ้นนะครับ ผมก็ขอให้ผู้ผลิตทุกช่องทุกบริษัทนะครับ ตั้งใจผลิตเนื้อหาที่สร้างสรรค์สังคม และแข่งขันกันที่คอนเทนต์หรือตัวเนื้อหาจริงๆ ลดละและเลิกการสร้างเรตติ้งด้วยการมอมเมาสังคม หรือว่าทำให้ศีลธรรมของสังคมเสื่อมถอยไปนะครับ
ว้าว สุดยอดเลย น้องทัตเทพนี่อุตส่าห์ส่งคลิปมาฝากพวกเราด้วยนะครับ คุณผู้ชมคงได้เห็นมุมมองของน้องเขาแล้วใช่ไหมครับ เด็กคนนี้นี่อนาคตไกลทีเดียว นี่ครับคือสิ่งที่มีความชอบเหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะทำงานต่างกันอยู่กันคนละพื้นที่ แต่พวกเขามาเจอเจอมาจูนกันได้ เพราะความชอบที่มีเหมือนกันนั่นคือทีวีดิจิตอลนั่นเองครับ สุดท้ายฝากให้ทั้งสองคนวิพากษ์วิจารณ์มุมมองของเรื่องใหญ่ทุกวันนี้ก็คือเรื่องของ เอ็น เอ็ม จี กับ เอส แอล ซี เนี่ยนะครับสองบริษัทนี้ตกลงจะยังไงกันแน่ครับคิดว่ายังไงครับในมุมมองของชาวบ้าน
ถ้าเกิดมุมมองชาวบ้านคงไม่เข้าใจ
อืม
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของตลาดหุ้นตลาดทุนที่เขาจะมาซื้อบริษัทนู่นนี่นั่นกันไปแต่ว่าถ้าเกิดมองว่ากฎที่กสทช.ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
เรื่องถือหุ้นไม่เกินนั้นไม่เกินนี้ กลายเป็นว่ามติที่ออกมา มีอยู่สองคนที่บอกว่าเกณฑ์เกณฑ์ประมูลไม่ต้องใช้แล้ว เพราะว่าประมูลไปแล้ว
อืม
สามคนบอกว่าต้องใช้เกณฑ์นี้นะ แต่กลายเป็นว่าสองคนบอกว่าที่ เอส แอล ซี ซื้อหุ้น เอ็น เอ็ม จี เนี่ยผิด
อืม
แต่อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ผิด
อ่า
ก็กลายเป็นว่าทุกอย่างคือตอนนี้กสทช.ตอนนี้กำลังโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก อย่างเช่นเรื่องของใช้งบ เรื่องการกำกับดูแล เรื่องการประมูลที่อะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม
กลายเป็นว่า
คือ ครับ
จนรัฐบาลจะออกกฎหมายดิจิตอลแล้วก็จะเปลี่ยนโครงสร้างกสทช.ใหม่หมด
โอ
ค้ราวนี้หลายคนก็กังวลว่าไอ้คลื่นที่มีอยู่เนี่ยจะกลับไปเป็นของรัฐหรือเปล่า เพราะว่า
โอ้นั่นสิ
ถ้าเทียบดูข้อดีข้อเสีย แม้ว่ากสทช.ชุดเนี้ยอาจจะทำเสียไว้เยอะ แต่กฎหมายกสทช.ที่คงความเป็นความอิสระเนี่ย มันย่อมจะดีกว่าคลื่นทั้งหมดเนี่ยไปตกอยู่ของรัฐ
นี่ครับก็เป็นแง่คิดดีๆจากน้องเบนซ์น้องจอนและน้องทัศน์หรือว่าน้องทัศเทพเมื่อตะกี้นี้นะครับที่ได้ฝากความคิดเห็นเอาไว้ในวงการทีวีดิจิตอลครับวันนี้หมดเวลาของรายการ i Watch ไอ ที แล้วขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากที่มาร่วมรายการกับพี่ๆนะคร
ครับขอบคุณมากครั
ครับ
ับ
บ
ผม
แล้วพี่จะติดตามนะครับใน
มาครับ
แฮชแท็ก ทีวีดิจิตอลในกระทู้พันทิปใน Twitter ใน Facebook และทุกๆที่ที่น้องเอาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงมาฝากให้สื่อสารมวลชนอย่างเราๆได้รับรู้กันขอบคุณมากนะครับผมแล้ววันนี้ครับรายการ i Watch ไอ ที หมดเวลาลงจริงๆแล้วพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ